โหวันนี้จบไวมากเลย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ จังหวะบวกหมัดกันครับ
ก่อนหน้านี้เราโดนก่อนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โดนอะไรบ้าง
โดนหมัดครับ
เมาไหม
เมา
แล้วถามนิดนึงจังหวะปิดเกมด้วยลูกด้วยอะไร
ก็บวกหมัดครับ
บวกหมัดหรือศอก
หมัดครับ หมัด
ที่ต่อยไปนี่คือหมัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูจากภาพช้าเหมือนโดนศอกเลย โดนเต็มไหม
หน้าเต็มเลยครับ
หน้าเต็มเหรอ
ครับ
เออโดยรวมพอใจไหมเกมจบเร็วแบบนี้
ก็พอใจอยู่ครับก็ไม่คิดว่าจะจบไปขนาดนี้
เคยเจอกันมาแล้วรอบนึงเนาะ
สองรอบครับ
สองรอบเหรอเป็นไงบ้างผล
มีรอบสามครับ แพ้มาสองรอบครับ
แพ้มาสองรอบโอ้วันนี้ก็ถือว่าตีตื้นขึ้นมาได้นะ
ใช่ ครับ
มีภาคที่สี่ไหมคู่นี้
อะไรครับ
มีภาคที่สี่ไหมคู่นี้
ยังต้องให้จบมวยรอบก่อน
ให้จบมวยรอบก่อนเนาะ
ค่อยว่ากัน
มวยรอบนี้เราตั้งเป้ายังไงบ้าง
ก็ผมตั้งไว้ว่าทำไฟต่อไฟให้ดีไปก่อน
จุดไหนในวันนี้ที่ต้องกลับไปแก้ไขครับ
ลูก โดนหมัดนะครับเรายังการ์ดยังตกอยู่
อ๋อเรื่องระบบป้องกันตัวเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเรื่องน้ำหนักล่ะ123
โอเคครับ
โอเคสบายสบาย
ครับ
กี่ไฟต์เนี่ยทำได้คิดว่า
123ครับ
จนถึงแชมป์เลยไหม
โอ้ยาวๆแล้วครับ
ยาวๆเลยเนาะพิกัดนี้โอเคต่ำกว่านี้ได้ไหม
ได้ครับ
ต่ำสุดเท่าไหร่
21ครับ
โอ้121เลยเหรอ วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านครับก็วันนี้ชนะแล้วขอมอบชัยชนะให้ทุกคนครับ
ฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามเราไฟต์หน้าหน่อยครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมครับปืนใหญ่ ภ.หลักบุญก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมทุกๆไฟต์ผมจะสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคครับแสดงความยินดีด้วยครับขอให้ถึงแชมป์ครับ
เดี๋ยวขอถามหน่อยครับเมื่อกี้ขึ้นไปหาเสี่ยโบ๊ทมาว่าไงบ้าง
ก็แกขึ้นไปแกชมครับ ก็
คิดไหมว่าลูกเกมจะออกมาเป็นแบบนี้
ไม่คิดเลยครับ
รู้ไหมว่าเขาเป็นตัวเต็งเลยเนี่ย
ครับก็พอรู้อยู่ครับ
<laughs> โอเคมีอาชีพป่ะครับไฟนี้
ยังไม่ทำ
ยังไม่ทราบเลย โอเคครับปืนใหญ่
มาแล้วเนี่ยกำลัง